ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม
เครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power ของ X Series คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ กับการขับในเมืองและนอกเมือง วันนี้เราจะไปที่ไหนกันตามติดไปกับรายการเลยครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายในของเจ้า X Series Highlander 4 ประตูคันนี้กัน เบาะนั่งดีไซน์ทรงสปอร์ตโอบกระชับนั่งสบาย มาพร้อมเทคโนโลยี Coolmax ช่วยลดการสะสมความร้อน และสัญลักษณ์ X ปักด้ายแดงสุดเท่ที่เบาะคู่หน้า ชุดแต่งคอนโซลหน้าสีดำ Piano Black สปอร์ตหรูพร้อมสัญลักษณ์ X ชุดแต่งแผงข้างประตูสีดำ Piano Black เรียบหรู พวงมาลัย Power Multifunction ดีไซน์หุ้มหนังเดินด้ายแดงพร้อมสัญลักษณ์ Isuzu สีแดง ปรับระดับได้ 4 ทิศทาง ชุดคันเกียร์พร้อมเบรกมือ หุ้มหนังเดินด้ายแดง โดดเด่นด้วยสัญลักษณ์ X บริเวณหน้าปัดแสดงความเร็ว Push Start ระบบอัจฉริยะ สตาร์ทเครื่องยนต์เพียงปลายนิ้ว พร้อม Isuzu Genius Entry หน้าจอระบบสัมผัส Infotainment Display ขนาด 7 นิ้ว คมชัดระดับ HD รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอดแบบ Built-in และเส้นกะระยะ Long Guide เราเดินทางด้วย Isuzu D-Max X Series รุ่น Highlander 4 ประตู มากราบขอพรพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการกัน วัดหัวคูนี่ครับเชื่อกันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับได้ยกพลมาตั้งกองทัพที่วัดนี้ ปัจจุบันมีการสร้างตำหนักไว้กราบไหว้บูชา สิ่งสำคัญในวัดหัวคูคือ พระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ นั่นคือหลวงพ่อเขียวสุโขพุทโธภควา โดยท่านมีประวัติความเป็นมาว่าในสมัยที่พระเจ้าตากสินนะครับได้เข้ามาช่วยสงครามในการรบกับพม่า และตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกไปทางทิศตะวันออกตลอดระยะทาง มีผู้ลี้พลเข้ามาร่วมทัพเป็นจำนวนมาก เดินทัพผ่านทุ่งสีกันหรือดอนเมืองปัจจุบัน และผ่านหมู่บ้านหัวคู พระองค์ทรงเห็นว่ามีทำเลเหมาะที่จะพักทัพเพราะมีแม่น้ำลำคลองล้อมรอบ ยากที่จะข้าศึกเข้าโจมตีได้ ระหว่างพักทัพนั้น พระองค์ได้สะสมเสบียงอาหารจึงยกทัพไปเมืองจันทบุรี ก่อนจะเคลื่อนทัพ พระองค์เห็นเล็งความสำคัญของสถานบ้านหัวคูว่า พื้นที่แห่งนี้จะมีคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้า พระองค์จึงตั้งจิตอธิษฐานในภายภาคหน้า ขอให้สถานที่นี้เป็นวัดในอนาคต และพระองค์ทรงมอบพระพุทธรูปโลหะหนึ่งองค์ไว้เป็นที่ระลึก ชาวบ้านหัวคูเล็งเห็นว่าพระพุทธรูปโลหะนี้มีค่ายิ่งนัก จึงได้สร้างพระพุทธรูปปั้นครอบองค์โลหะไว้ประดิษฐานไว้ณบ้านหัวคูชื่อว่าหลวงพ่อเขียว เพราะพระเจ้าตากสินได้ให้ทหารชื่อว่านายเขียวเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินต่างๆ ที่ฝังต่อมาภายหลังหลวงพ่อบุญปลูกมาเป็นเจ้าอาวาสจึงได้บูรณะปฏิสังขรณ์ในปี 2520 และถวายพระนามว่าหลวงพ่อเขียวสุโขพุทโธภควา ปัจจุบันองค์หลวงพ่อได้ประดิษฐานไว้ในวิหารณวัดหัวคู
ที่นี่คือประเทศไทย ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ บ้านอันสวยงาม แต่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันเรากำลังได้เผชิญกับปัญหาโลกร้อน โลกรวน เราจะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นต่อไป PEA มุ่งสู่ Carbon Neutrality เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่ออนาคตที่น่าอยู่ของทุกคน
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ตัวตนใหม่ที่จะปฏิวัติทุกสิ่งที่เคยเชื่อ The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New Mitsubishi Triton.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล MG สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New MG VS HEV เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life.
ที่นี่คือประเทศไทย ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ บ้านอันสวยงาม แต่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันเรากำลังได้เผชิญกับปัญหาโลกร้อน โลกรวน เราจะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นต่อไป PEA มุ่งสู่ Carbon Neutrality เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่ออนาคตที่น่าอยู่ของทุกคน
พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power You Up New Suzuki Swift.
การเปิดตัว New Mazda CX-3 ยนตกรรม Crossover SUV รุ่นใหม่ล่าสุดในงาน Big Motor Sale 2023 ที่ออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมแนวคิด Never Settle for Less ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ ตกแต่งอย่างมีสไตล์ ยกระดับความสปอร์ตพรีเมียมให้โดดเด่นยิ่งขึ้น มีให้เลือกถึง 4 รุ่นย่อย พร้อมรุ่นย่อยใหม่กับ 2.0 Sport Lux ครบครันด้วยเทคโนโลยี Sky Active และ Kodo Design อันสง่างาม สปอร์ตโดดเด่นไม่เหมือนใคร
จุดเด่นของ CX-3 คือเป็นรถ crossover SUV รุ่นเริ่มต้นนะครับที่เป็นเจ้าของได้ง่ายนะครับ กับราคาเริ่มต้นเพียง 770,000 บาทนะครับแล้วก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ Never Settle for Less นะครับจับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่มองหารถ SUV คันแรกนะครับCX-3 ใหม่ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ 2.0 ลิตรนะครับที่ให้กำลังสูงสุดถึง 156 แรงม้านะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันถึง 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Mazda Connect นะครับที่เชื่อมต่อโลกออนไลน์เข้าสู่ในตัวรถนะครับทำให้ทุกท่านได้ เพลิดเพลินกับการใช้ Mazda Connect นะครับในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของสมรรถนะระบบการควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะนะครับ G-Vectoring Control นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Mazda ที่ช่วยควบคุมให้การขับขี่เป็นไปได้อย่างแม่นยำและก็สมดุลนะครับนอกจากนั้นนะครับครั้งนี้ Mazda CX-3 ใหม่เนี่ยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี iActive Sense แบบเต็มรูปแบบนะครับตัวไฮไลท์ของมันคือตัวระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ MRCC แบบ Stop and Go นะครับก็อยากเรียนเชิญผู้ที่สนใจนะครับเข้าชม Mazda CX-3 ใหม่ได้ที่งาน Big Motor Sale ปี 2023 ปีนี้นะครับแล้วก็ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับ
MG ร่วมสร้างสีสันในงาน Big Motor Sale 2023 นำยนตกรรมหลากหลายขุมพลังขับเคลื่อน ที่มาพร้อมข้อเสนอพิเศษ เอาใจคอ SUV ที่ชื่นชอบรถสีแดง Scarlet Red ด้วย New MG SS และ New MG VS HEV ราคาพิเศษกับอีกหนึ่งไฮไลท์ New MG4 Electric ที่สะกดทุกสายตา ด้วยการ wrap สี Fresh Pink ทั้งคัน
ครับวันนี้นะครับ MG ในงาน Big Motor Sale 2023 นะครับ เรานำรถยนต์ครบทุกรุ่น ทุกระบบการขับเคลื่อนมาแสดงนะครับ พร้อมกับมีข้อเสนอพิเศษให้กับลูกค้านะครับ เริ่มจากรถยนต์ไฟฟ้านะครับของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ มีระบบ home charger ฟรีค่าติดตั้ง แล้วก็ประกันภัย 5 ปี ประกันภัยแบตเตอรี่ 8 ปีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยสองรุ่นเราก็คือตัว MG4 และ ZSEV ประกันภัย 3 ปีนะครับ สำหรับรถพลังงานทางเลือกแล้วก็รถสันดาปนะครับ เรามีดอกเบี้ย 0%นาน 48 เดือนนะครับ พร้อมกับรับประกันภัย 5 ปี แล้วก็ ระยะทาง หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนคือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ นอกจากนี้นะครับ ใน รถยนต์อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือตัว MG4 นะครับ Fresh Pink นะครับ เป็นรถที่เรา wrap สติ๊กเกอร์นะครับมา เรียกว่าตอบกระแสเรื่องของสีชมพูนะครับ โดยเรามีจำกัดให้กับลูกค้าขายให้ในราคาเท่าเดิม โดยไม่มีการเพิ่ม เรื่องราคาทั้งหลายนะครับ ก็คือมีอยู่ 8 คันเท่านั้น ก็สำหรับแฟนพันธุ์แท้จริง ๆ ที่สนใจนะครับรถ Fresh Pink ของเรา
ซูซูกิเติมเต็มสีสันในงาน Big Motor Sale 2023 ตอกย้ำแนวคิด Dive Your Life in Color ที่มีจุดเริ่มต้นจากจินตนาการ ที่เปรียบท้องถนนเสมือนผ้าใบที่ว่างเปล่า โดยถนนสายนี้จะถูกแต่งแต้มด้วยความหลากหลายของรถยนต์ซูซูกิที่มีความแตกต่างทั้งเรื่องของสีสัน ดีไซน์ และรูปแบบการใช้งานที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคของประเทศไทยมาเป็นเวลาอย่างยาวนานทำให้ถนนสายนี้กลับมามีชีวิตชีวา เพิ่มความสนุกและความน่าสนใจในการขับขี่รถยนต์คู่ใจมากขึ้นในทุกๆวัน คุณวัลลภ ตีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหารบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า ไฮไลท์สำคัญภายในงาน Big Motor Sale 2023 ผู้เข้าชมงานจะได้พบกับกองทัพรถยนต์คุณภาพจากซูซูกินำโดย Suzuki Swift Sport Eco Car ยอดนิยมของคนไทย สร้างยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของซูซูกิมาอย่างต่อเนื่อง Suzuki Ciaz ฉีกกฎแห่งความคุ้มค่า สบายกว่าอย่างมีสไตล์ ในแบบ Eco Sedan สู่ประสบการณ์ขับขี่ที่ครบทุกความสมบูรณ์แบบ Suzuki Celerio รถยนต์นั่งขนาดคอมแพคคุณภาพเกินตัว และได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี Suzuki Carry รถกระบะบรรทุกอเนกประสงค์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid Suzuki XL7 รถยนต์ครอสโอเวอร์ขนาด 7 ที่นั่ง รถยนต์สำหรับครอบครัว มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ฉลองชัยชนะในการแข่งขัน เอเชียครอสคันทรีแรลลี่ 2023 ตอกย้ำจิตวิญญาณของความเร้าใจสไตล์มอเตอร์สปอร์ต ด้วย DNA สายเลือดแชมป์แรลลี่ ที่โชว์ศักยภาพขีดสุดของสมรรถนะ All New Triton โดยทีม Mitsubishi Ralliart สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศประเภททีม ซึ่งเป็นชัยชนะครั้งแรกของรถ All New Triton Rally Car
ก็หลังจากที่จบการแข่งขันมาก็ผลงานเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็เราคว้าอันดับ 3 ประเภทบุคคล แล้วก็ได้อันดับ 1 ประเภททีมมานะครับ ก็ในการแข่งก็เจออุปสรรคเยอะมากๆนะครับ ในปีนี้เส้นทางก็โหดและหินเยอะมากๆ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ครับ
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็จริงๆเรามีเวลาเตรียมทีมนะครับประมาณ 1 เดือนนะครับ เนื่องจากว่าเป็น All New Triton นะครับ เปิดตัวเมื่อ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับการทำรถแข่งเนี่ยไม่ได้ไปทำที่ไหนเลยนะครับ เก็บตัวเงียบนะครับภายในระยะ 1 เดือนนะครับ เราก็ทดสอบอยู่ประมาณสัก 3 วันนะครับ เส้นทางก็เป็นเส้นทางเดิมๆนะครับ ก็มีลูกรังมีหลุมมีโคลนนะครับ เก็บข้อมูลเพื่อนะครับนำมาใส่ในรถคันใหม่นะครับ ซึ่งในรถคันใหม่เนี่ยก่อนการแข่งขันเนี่ยวิ่งลงลูกรังไม่เกิน 20 กิโลเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็เก็บข้อมูลต่างๆ ที่ได้เคยทดสอบมาแล้ว ก็มาป้อนใส่ข้อมูลในรถคันใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มการแข่งขันเลย
ครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เชียร์ทีม Mitsubishi Ralliart นะครับ ก็ปีหน้าแน่นอนครับ เราจะกลับไปทวงแชมป์ทั้งประเภทบุคคลและประเภททีมครับ
นิสสันเปิดตัวนิสสัน Kicks e-Power สีพิเศษ ไทเทเนียมกากีครั้งแรก กับรถยนต์สี in trend ร่วมสร้างสีสันในงาน Big Motor Sale 2023 สนองความต้องการของผู้บริโภค พร้อมเติม Active Lifestyle ของคนรุ่นใหม่ ที่นิยมการใช้ชีวิตกึ่งผจญภัย และรักการเดินทาง สีภายนอกและภายในโทนกากี เป็นสีที่สื่อถึงธรรมชาติ การผจญภัย ความอบอุ่น และการผ่อนคลาย รวมถึงสะท้อนบุคลิก Active Lifestyle ที่ชอบใช้ชีวิตกลางแจ้ง เพื่อสร้างสรรค์การเดินทางให้น่าประทับใจ และสะท้อนตัวตน สีไทเทเนียมกากี เป็นสีพิเศษในนิสสัน Kicks e-Power และได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่เปิดตัว โดยมีคนให้ความสนใจ นิสสันจึงได้แนะนำสีไทเทเนียมกากี กับรถ SUV ยอดนิยมเป็นครั้งแรก ตอกย้ำจุดยืนของการเป็นแบรนด์รถยนต์ที่ใช่ ช่วยเพิ่มความสนุกในการขับขี่ และเติมเต็มความต้องการของลูกค้า ให้ได้รับประสบการณ์การขับขี่รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องชาร์จ และภายในงาน นิสสันนำรถยอดนิยมโชว์ครบทุกรุ่น นิสสันอเมร่ารถสปอร์ตคอมแพคซีดานรุ่นล่าสุดที่แรงจริงจัดให้ นิสสันเทอร่ารถ SUV หรูสำหรับทุกคนในครอบครัว และนิสสันนาวาร่ารถกระบะที่ทุกรุ่นทนถึงใจ ตอบโจทย์ทุกความต้องการในการใช้งาน ทั้งการขับขี่แบบไลฟ์สไตล์หรือการใช้งานที่ต้องการความทนทาน พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ โปรใหญ่ Say Yes หลากหลายทางเลือก
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร Mazda 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ตัวตนใหม่ที่จะปฏิวัติทุกสิ่งที่เคยเชื่อ The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New Mitsubishi Triton.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล MG สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New MG VS HEV เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes.
ที่นี่คือประเทศไทย ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ บ้านอันสวยงาม แต่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันเรากำลังได้เผชิญกับปัญหาโลกร้อน โลกรวน เราจะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นต่อไป PEA มุ่งสู่ Carbon Neutrality เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่ออนาคตที่น่าอยู่ของทุกคน
New Mitsubishi Xpander Cross. Mitsubishi Motors.
วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมจี๊ปนิมิตใหม่นะครับ มาทำกิจกรรมการขับออฟโรดแบบเบื้องต้นกับ Jeep 101 Academy นะครับ ราชาออฟโรดสัญชาติอเมริกัน บรรยากาศการขับขี่นะครับ สมรรถนะของเจ้า Wrangler Rubicon จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามติดไปกับรายการครับ อือฮึ
Sway bar ทำงานหมายความว่าต้องใช้คำว่า disconnect
disconnect
เพราะว่า connect มันคือการจับทั้ง4ล้อ พอเป็น disconnect คือ
ให้อิสระของแต่ละล้อแหละ
ใช้ปลดแล้ว ซึ่งใช่ซึ่งสถานีนี้เราต้องใช้แบบนี้
อือฮึ
นะครับโอเคไป
เพราะว่าอันนี้คือสถานีเนินเอียงบวกกับลานแอตแลนติกนะครับ
มันมีเนินเอียง ดีครับ แนะนำว่าให้เปิดที่ tail cam ตัวล่างครับ
เพื่อที่จะดูองค์
เป็นกล้อง นะครับ เพราะอะไรที่พี่เห็นตัวนี้คือยางรถยนต์ของเรา โอเค เราไต่ขึ้นไปได้ สามารถขึ้นได้อีกนะครับเพราะพี่สังเกตจากตัวนี้
ตัวอย่าง
โอเคกำลังสวยนั่นแหละครับไต่ไปเรื่อยๆดีครับดีครับ เติมคันเร่งไปเล็กๆแบบนี้ดีครับถือว่าดีมากเลยสวยครับโอเคซ้ายมานิดนึงได้ครับโอเคสวยครับ ดีครับสวยมากพี่ วิธีการเติมดีด้วยนะครับค่อยๆแบบนี้นุ่มๆสวย โอเคสวยงาม เราจะต้องข้ามสิ่งกีดขวางใช่ครับให้ล้อเราตรงลายเส้นเนี่ยตรงกับตัวท่อ
โอเคก็คือให้ตรงอุปสรรคให้อยู่ตรงกลางนะฮะเป็นเนินสลับเล็กๆง่ายๆ
นะครับมันจะอยู่ตรงเลนกลางพอดี ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง ซึ่งผมแนะนำว่าหลังจากที่เราเติมคันเร่งเสร็จเราสามารถปล่อยเท้าได้เพราะว่า torque แรงบิด 400 นิวตันเมตรเนี่ยมันส่งตัวรถมันเองอัตโนมัติ
ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะ
ครับ
Wrangler Rubicon ไม่ต้องเหยียบก็ได้ครับ
ไม่ต้องเหยียบก็ได้
กับเนินสลับเล็กๆอย่างนี้
ใช่ครับ
พร้อมแล้วไปครับ
ลองดูก็ได้ครับหลังจากที่เราเหยียบคันเร่งไปนะครับ
นี่ฮะ แม่มีกล้องมาจับไหมครับ
<laughs> เนี่ยครับมันจะลงนุ่มๆสบายๆ
แล้วเราก็ดูกล้องประคองให้อยู่ตรงกลาง
มี ถูกต้องอันนี้ดีมากเลยครับพี่
การขับโฟร์วินง่ายๆเลยครับ
ง่ายมาก
เราอย่าไปรีบ ถึงจุดหมายแน่นอน
ใช่ครับไปเรื่อยๆนุ่มๆนิ่มๆแต่ถ้าเราต้องการเรื่องของความซอฟต์เราก็อาจจะต้องแตะเบรกบางๆนะครับ ก่อนครับสิ่งที่เราต้องทำคือเวลารถจะเกิดการเอียง
อือหือ
เราอย่าไปฝืน
ปล่อย
ให้เราปล่อยแล้วก็ให้ไปเวนี้ตลอดเติมคันเร่งไปบิดทางซ้ายมาโอเคครับ นั่นแหละดีครับหมุนทางซ้ายมานิดนึงเบาๆโอเคดีครับสวยงาม ดีมากครับผม สวยเลยครับเดี๋ยวเราตีวงเข้าช่องนี้ได้เลยครับ โอ้สวยงามมาก เติมคันเร่งได้เบาๆ เมื่อไหร่ล้อเกิดการจับอาการของการไถลปุ๊บ traction จะเข้ามาเสริมให้ทันที
เรียกว่าได้อรรถรส
ใช่ครับ
ของระบบ การขับเคลื่อน ออฟโรดของเจ้า Rubicon Wrangler Rubicon คันนี้ต้องบอกว่ามันจริงครับ
ครับผม